เออขอโทษค่ะเอ้ยใช่พี่ดาวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ้ยดูอยู่นะ
ขอบคุณค่ะดูทางไหนคะ
ทาง TikTok
อุ้ยทำไมปากสวยจังเลย
ใช้ลิปฟินเวอร์
เหมือนพี่ดาเลยพี่ดาก็ใช้ลิปฟินเวอร์นี่ค่ะน้องมาจากไหนคะ
มาจากเมืองลาว
ว้าคืองามแท้ไอ้ดาก็ใส่ลิปฟินเวอร์นะคะเดี๋ยวทาให้ดูจ้า นี่อันนี้เป็นเบอร์ห้าจ้า นี่ ทาปุ๊บสวยปั๊บค่ะไม่ได้มีสีเดียวนะคะมีทั้งหมดเจ็ดสีจ้าสวยทุกสีเลยลิปฟินเวอร์นะคะราคาไม่แพงค่ะหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะใครสั่งในไทยตอนนี้มีโปร
สวยปั๊บ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท โมชั่นสั่งสองแท่งส่งฟรี
เออไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะแล้วก็ตอนนี้มีตัวแทนฝั่งลาวแล้วก็กัมพูชาจ้าสวยแล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆริมทะเลค่ะ
เก็บไปทาง
เอามานับกันอยู่บ่ เอา ว่าสิไปใส่
ไปใส่ละ
ว่าสิไปใส่